นี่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 โอ้นี่โอ้ เอา ดินตับเลยนะ เอา เบาๆเอา เอ้ยนี่เบิ่ง เอาไว้นี่เลย นี่เลย โอ้ยอีกตัวหนึ่งอู้นี่อ๋อนี่โอ้ นี่ครับนี่ สวัสดีท่านผู้ชมครับ นี่ครับสำหรับสระบอดีครับเดี๋ยวเฮาสิ สูบจับกันมืออื่นเนาะครับพี่น้องเนาะ ซึ่งสระบอดีครับพี่น้อง เป็นสระของบ้านสมสะอาดครับ และที่ตั้งของสระก็อยู่บ้านสมสะอาดตำบลยางสว่าง อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เดี๋ยวรอ ลุ้นกันครับ สำหรับสระ บอดีครับ
ขึ้นมาเลยลูกพี่
สวัสดียามเช้าครับ นี่ครับ มื้อนี้เฮามาเหมาสระอยู่บ้านสมสะอาดครับ นะครับ ซึ่งต้นนี้กำลังเริ่มจับครับพี่น้องนะครับ
กำลังเกิด
ซึ่งสระบ่อนี้ครับเหมาซื้อในราคา 4,000 บาทครับ เดี๋ยวลงไปหาเสียอ้วนกันดีกว่าครับ ปลาคอบ่
ใช่ ตัวงามๆ
ใส่งามบ่นี่
3 ตัวโล นี่ตัวนี้
ตัวนี้โอ้
นี่ทำไม แต่ในยูทูบเขาก็ไม่กินตัวปลาถ้าว่าทารุณกรรมสัตว์
ปลาเข็ง ตัวหนึ่ง ฮึบนี่ ปลาคอ
นี่ตัวหนึ่ง
ปลาเข็ง นอน
นี่อีกตัวหนึ่ง
กอบัว
เดี๋ยว
ปลาคอ สวยเนาะ
ตัวงาม
ปลาเข็ง
ตายได้ยังไง
อู้ อู้อู้ นี่นี่ เอาใส่ นี่ตัวใหญ่อยู่นี่นี่เห็นหางมันอยู่นี่นี่ เออนั่นแหละนี่นี่นี่เห็นป่ะนี่เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออใหญ่อยู่เด้นี่ โอ้โหนี่ดึงออกตัวใส่ไก่ใส่กิโลเลยเด้นี่
ใส่กิโล
เออใส่กิโลเลยนี่นี่นี่พี่น้องนี่อยู่นี่ นี่ นี่ใส่กิโลเลย นี่ใส่กิโลเด้น่ะเอออยู่เด้อ ใส่กิโล นี่พี่น้อง นี่ นี่ใส่กิโลเลยนี่นี่โอ้โหนี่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  นี่โอ้นี่โอ้นั่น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 เอาตะกะตะกะตะกะ
เจอแล้วตาจอยเจอแล้ว
ตะกะตะกะ
ได้แล้วได้แล้วตาจอย
ใส่กิโลอยู่ตัวนี้
นี่ คือยื่นเอาแต่เท้าทำมือ
โอ้ นี่ตัวสวยเลยเนาะ ปลาดุกโต ตรงงามอยู่เนาะ
ฮะ ก็นี่แหละกำลังจะไปหาอยู่
นี่ ดีน อันนี้เลยเนาะ นี่ โอ้ตัวอ้วนดีเนาะตาจอย อ้วนอยู่นี่
ยังอีกจักหน่อยก็ไปทางเขาแหละป้า
ป่า
โอ้ปลาดุกโตงามอยู่เนาะ
หัวมันเน่าเนาะทางใต้นี่ตัวนึง
บ่
หัวมันเน่า
แล้วเว้ย
เออ
หัวมันเน่าทางใต้
ตัวสวย
ไปทางกลางกลางกลางที่
สอง
สองตัวนี่
นี่ไปขึ้นกลาง
ข้างหน้าคือยังห้อยป้าเนาะนี่เนาะนี่ ห้อยป้าดีน
โอ้ยนี่ด้วยวะ กินหัว
หนึ่งสองเอาตามจังหวะหนึ่งสอง
ฮึบ สองฮึบ
หนึ่งสองอึบ หนึ่งสองอึบ เอาออกก่อน
โอ้โหโอ้โหโอ้ ปลาคอบ่ดิน
นี่ดึงใบออกทีเลือด มาข้างหลังเม็ด
ปลาดู
เป็นหนาเอา
ตะกาอยู่ใกล้ใส่ตะกานี่เด้ กาตะผุนใกล้
ต้องรอด่า
เออ มีตัวเดียวน่ะ ของหนึ่ง
อันนั้นตัวหนึ่ง ปลาดุก
ปลาดุก
หัวอยู่ไหนหัว
เอาไปทำเอานอน เอาไป
โอ้ตัวงามเนาะปลาดุกเออ
เหลืองอุ้ยปุย
อย่าเพึ่งเงี้ยงอย่าเพึ่งเงี้ยงอย่าเพึ่งเงี้ยง
โอ้ โอ้ตัวงามอยู่เนาะปลาดุกเนาะ
เพึ่งเงี้ยงไม่เล่นด้วยเด้
เอา ที่ต้องขึ้นเลยพี่
เอ้ยพอ
ไม่อยู่
ปลาตัวนี้3 โลแท้ปลา
วนไป รอกันไว้เดี๋ยวจับตรงนี้ก่อนตัวหนึ่ง
ปลาดนี่
คู่มันที่ตัวหนึ่งไหน
ใส่ เออ แต่น้อยกว่าตัวนั้นอยู่นี่นี่น้อยกว่านี่นี่ปลาดนี่หัวตัวนี้
เอาตัวนี้ก่อน
อื้อ คักแท้ๆเลยตัวนี้ แม่หนองเลยนี่ โอ้โหทางพูด โอ้เออ
เอาอ้วนโตไป
เอาใส่กันยัง
เออ อุ้ยแม่หนองแม่หนอง นี่เจอแม่หนองเอาไว้ใกล้ๆตะกาไว้ใกล้แม่หนองแม่หนองนี่
เนื้อฝา
เอ้ย
กองไว้นี่ ลงมายึด
นี่ อู้ เอา ดินตับเลยนะ เออเอาอยู่
โอ้ตัวหนึ่ง
2 โลเท่ๆตัวนี้อุ้ย นี่
นี่ครับ
อุ้ย
มานอนคู่กัน
2 โลเท่ อุ้ยอีกตัวหนึ่ง แต่ตัวนั้นเป็นหนองตัวนี้อยู่
เอาจับอ้วน ไป
เอา เบาๆเออเอาโอ้วางเลยนี่ เบาๆเลย เออโอ้โห ได้ละ นี่ดูนี่ปลากระเฉดนี่แหละ ปลาผักกระเฉดนี่ โอ้นี่พี่น้องปลาดุกนี่นี่
ตามภาษาตาจ้อยเนาะ นี่จับเยอะดิอ้วน นี่กองมากองมาเนี่ย
นะ ฮึบ โอ้ปลาดุกกระตัวงาม โอ้ ปลาดุกตัวงามเลยเออสองตัวเด้อน่ะปลาดุกเออนั่นอีกตัวหนึ่งเสียด่วนเออ
กล้ามาใกล้ๆ
นี่ เนาะ โอ้ ปลาดุกแม่งาม เออ เออพูด โอ้นี่ก็ตัวใหญ่คือกัน
เอาไม้เสียบ
อุ้มไหนล่ะอุ้มขึ้น
เช่นอ้วนเบิ่งมองนี่เบิ่งรูปตัวนี้เบิ่ง เออ โอ้แม่น โอ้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 
นาย
โอ้ไปแล้วโอ้โอ้เอ้ยสูสีเลย
มันมาดูตัวนี้เลย
โอ้โห ตัวบักใหญ่ นี่ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วโอ้
เอาไม้เสียบด้วยลูกพี่
เอาสูสีเลยเอาตะกร้ามาใกล้ๆก่อนตะกร้าใกล้ๆก่อนอึ๊บ นี่พี่น้อง
เหยียบเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอ้ยนี่เออ เอา
พอแล้ว มาเนี่ย
บ่เอา ข้างหลังนั่นข้างหลังเออ
เอา
ฮึบนี่ เฮ้ย
ย่างออกพี่ หนึ่งสองเออ
อู้ผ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 ู้ไปผู้แล้วผู้
โตเก่าแหละโตนั่นแหละโตมัน
แมน
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวอันนี้ไปก่อน
เดี๋ยวตัวใหม่ก็สิมีมาดอก
เฮ้ย
อู้ผู้ผู้ผู้
ดึงไว้
โตเก่า โตมันดุ
ของงูน่ะ
จับออกมา นู่นหัวไปแล้ว
หัว
หัวน่ะ
กลับกลางเลย
ไหน
นี่ตรงกลาง
ตัว
เอ้ย
กวาดไปเริ่มตัวไม่ใหญ่หรอก
หลุดแล้วฮือเออ เออเอา เอ้ยนี่เบิ่งเออ โอ้ใหญ่ขนาดอุ้ย
ตัวนี้
ตัวบ่ใหญ่ เออ
ลากขึ้นมาลูกพี่มันอยู่กะข้างเดียว หนึ่งเอาไหม หนึ่ง สอง
เอาขยื่อกระดอกบัวนะบาทนี่
มาอ้วน เอา
นั่นเอาให้อยู่เออ ตัวนี้เกือบโลเนาะเฮ้ยโลบุนี่
เอาอ้วนนะ
ตัวนี้
5 ขีด
เออ โอ้ยว่าแต่ตัวนี้ตัวน้อย ตัวน้อยหนึ่ง โอ้ ตาหน่ายประจำปากสูบแต่จอยติดเครื่องสูบน้ำ
เข้าไปพูดไปเอาตัวหนึ่งก่อน ลูกพี่พูดในปาน
โอ้ ตัวงามปลาคอ
เห็นแต่หางเอามาก่อน เอาไปผมมีน้ำหรอก
ปลาเข็งน่ะ
เดี๋ยวถอยไปเพื่อนออก เลย
โอ้โอ้ โอ้เออ
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว
นี่
ตัวนึงผมว่าจะถามได้
โอ้
เอาดิ แม่งามๆแม่ปลาดุก
เออปลาดุกแม่งาม โอ้ปลาดุก
เคยมาโหแหละ
ถึงปลาดุกปลาคอเนาะ
ผู้ได้เถาโป่งกล่อง
หมอปองปองหมอแกเป็นโลก
ปลาสาลา
บ้านอยู่นี่
นี่เนาะ
หัวใครลูก หัวตันนั่นล่ะ ลูกเคย
โอ้
เออหัวตันลูกไอ้เขียว ไอ้หยัง
จักตัว
แน่
ไอ้เขียว
ลูกเขยโอ้
โอ้ มีอีกบ่
ได้ยังว่าหมอปองป่อง นี่ก็ที่ปอง
ท้องแหลมปัน
โอ้ ทันทีปองป่อง
มันปานคนไม่มานท้องใหม่ๆหนู
เอาดึงมา ว่าหมอปอง
ปลาดุกแม่บักใหญ่เนาะ ปลาดุกงามคักว่าหนึ่ง
ผมไม่ใช่มันออกมาจากในขอนในตอหมดแล้วบาดนี่
นี่ บ่เห็นดีไหนล่ะในขอนเลยปีนี้บ่เห็นดีนี่ นี่พี่น้องแต่กี่ป้าก็ได้ขอนนี่หลายๆ มองนี้ได้ปลาดุก
โอ้ยขอนยาวอยู่ข้างหน้า
ขอนที่มันเป็นเกลือนนี่
ปลาเข็ง
ปลาเลยนะ แบบนี้ก็เอิ้นปลา เขาเรียนเรียนกันแล้วกัน
สรุปแล้วได้ถามไหมทนาย
ปลาดุกเด้ปลาดุกใหญ่เด้
ได้ถามไหม
บ่ได้ถามจังแล้ว
บ่
เนี่ย
หลง ลืม
พูดไปพูด
ยังแล่นรอดดากเสยอยู่ไปถามมันนี้เขาก็จะอยู่ในเขาขายเลขเขาก็ไปทั่วในบาทนี่ ก็ไปถามไหม แล้วถึงนั้นลงอีต้นที่ว่าซื้อไม้ทางเขาให้ตัดก่อน เขาตัดเป็นปีแล้ว เขาจะไปตัดเนี่ยเขาจะให้หรือบ่
แม่นปลาดุกใหญ่เด้ที่มันดีดลงไปนั่น
ครับ
เออ เอ้ยใหญ่ทำปลาคอเนาะ เออปลาดุก อยู่เลยบ่นั่น เออเอามาอยู่เลยอ่ะ
ประมาณโลขีดโลสองนี่
เออนี่เลยนี่เออ
มันไม่หนาวแล้วอยู่ข้างล่างพอเวลาขึ้นนี่ด้วย เอาตัวไหนก่อนบัดนี้
เอาตัวก้อนก็ได้เอาก้อนโลดเอานี่ตะกร้า
ไปละที่เขาล่างได้
เออพูดเอามาเออ มีอีกตัวหนึ่งอยู่ในหมองนี่ต้นนั้นคนละตัวเลยเนาะกับตัวนี้นี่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 พี่น้อง
ต้นนี้มันดุดนี่
นี่อู้นี่ อู้นี่ อ๋อตัวบักใหญ่
ตัวไปขึ้นมาขึ้นมา
แม่นว่านั้นเพราะว่ามันเข้าไปหนีให้มันสิลงไปผุนบ่ล่ะ เออ
ที่ป้าไปเขาแต่ตัวใหญ่ไปเขาไปลาก
หลับตาง่าย
โอ้ เออ
ลืมตามุกโกกอยู่
แต่ว่าทั้งโลน่ะนั่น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 
โอ้
โอ้ไปดิ
โอ้ กำลังนอนรับเลย
อี
ว่าบ้าย
เออ
กำลังนอนรับมาบ้ายก็ตื่น
บ่ายปรับตื่นเลย ตัวนี้ปลาเนี่ยปลาคอ
อ๋อ
นี่หมูตัวนี้ที่มานี่ไปใส่ละบุล่ะ นั่นปลาคอ
ยาวเลย
นี่
ประมาณนี้เที่ยวน้อยๆนี่
จับปลาคอนี่
ไม่ต้องเกี่ยวกัน เอาหนึ่งสอง
เดี๋ยว
ปลาดุกตัวนี้ ปลาดุกเนาะ
เพิ่งจะได้ปลา3 ตัว โอ้
โอ้ผู้
เดินมาก็จะบอกว่าปวดขาอีกในบาทนี่
นี่ ดีดอยู่นี่ทางใต้นี่ คนละตัวนี่เนาะ กับตัวนั้นตัวนั้นไปพูดล่ะ
ตัวใหญ่มันถอยลงอยู่
แม่นนี่ตัวนี้ตัวบ่อันนี้นี่
มันก็ใช่แล้ว
มันสิอยู่หม่องนี้หลายตัวอยู่นั่นทรงๆ
คนอยู่ในตมนี่ด้วย
เนี่ย
นี่
เดี๋ยวเดิน3 ตัวก็เอาครับโอ้
ฮึบ ผู้ขาวๆ เออ ปลาคอ เออ เอาปากกามาใกล้ๆเออ ปลาข้อปลาข้อ
ตัวได้หรือพี่
ปวดสองตัวเลยนะ ไก่ตะกาไก่ นอนอากลากอยู่นะ
ตัวใหญ่แล้วนะ
ปลาดุก นี่ปลาคอ
โอ้ย
นี่ บ่เป็นตัวนี้แม่นบ่
โอ้ตัว
คนละตัว
เอาอ้วน
เออ ปลาดุก เออ บ่มี เห็นแตหัวเลยเนาะ ผลรุดไปล่ะได้บ่เอาได้เลยบ่น่ะ
เอาข้างๆนี่กูนะ
ฮะ โอ้เฮ้อนี่อยู่นี่เลย เอาดึงออกมาก่อน ดึงหญ้าออกก่อน ดึงผักกระเฉดออกก่อน บ่สองตัวเลยเอา สองตัวเลยสองตัวเลย เอานี่พี่น้องอยู่นี่สองตัวเลย
หน้าทึ่งก่อนไหมนาเดือน
เดี๋ยวเด้อ เอาล้างมาใกล้ๆ
เออดึงหน้าทึ่งก่อน จะไปทีเดียวพอได้มันหนัก
อึ๊บ โอ้โห ถึงปลาดุกถึงปลาคอ นี่ เออ เอา ตัวหนึ่งเขาอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
เออ โอ้ เปื่อนเลย เออ โอ้อันนี้เลยนะเอาใกล้ๆก้อนใกล้ๆนี่เอาปักเอฟเลยเอา โอ้
ไอ้คนเฒ่าจับจะเป็นไรเนี่ยตัวนี้นี่
เออเกือบ 2 โลนี่นี่เนาะตัวนี้นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นั่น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 เอา
มาอีกตัวนึง
เอา เอามาเอามา พูดอีกตัวหนึ่งพี่น้องพูดอีกตัวหนึ่ง พูดโอ้ตัวนี้ พูดอีกตัวหนึ่งอู้นี่อ๋อนี่โอ้บักใหญ่
เลขออกวันนี้เด่นนี่
เออเอ้ยบักใหญ่เลย พี่น้องนี่บักใหญ่เลย
เออดึงหน้าทึ่งแต่ละชิ้นก็ทีละน้อย เอาทีเดียวพอออกหนักเนี่ย
เออ
วันนี้พักก่อนที่จะมา
เอาปลาก่อนเอา นี่หางมันเออ เอาก่อนเอาก่อน เออตัวงามอยู่ด้วยนี่ สองตัวสามตัวโลได้นี่เนาะ
เออโทษ
เออพูดอีกตัวหนึ่ง เอออย่างนี่โอ้ปลาดุกงาม ปลาดุกปลาคอปลาดุก โอ้งูโอ้ยนี่งู โอ้ยงูจับงูเลยนี่โอ้ย
มาผมมาแล้ว
<laughs> เอาพวงมาลัยเอาของคอเนาะ
นั่นตัว
เออ นี่พูดอีกพูด เอ้ยพูดงูพูดพูดงูพูดพูด พูดเห็นบ่ดูย่ำย่ำย่ำมาแล้วโอ้ยพี่โอ้ยจักโตนี่งูนี่เอ้ย
ก็กันอยู่
กองกันอยู่นี่นี่นี่ งูพูด ว่ามันยมเงียบอยู่พูดงูพูดนี่พูด
ก้มหัวลง
เอาหัวลงที่โยนที่มะพูด โอ้ยไปแล้ว
สอง
ตามตาจอยมาปลาคอนี่
ยิงกันขายคนละจับอะไรเงี้ย
ตัวบักใหญ่ เดี๋ยวสองตัวเดียวเองเดี๋ยว
น้องตัวใหญ่
แม่นครับ เดี๋ยวมาซื้อปลาไปให้เขาเห็นกินกับพี่น้อง นะครับ อุ้ยตัวบักใหญ่
เองค่ะสองตัว
อุ้ย นี่ มีแต่ตัวใหญ่
ทับไปก็บา
ปลาซาดีปลาคอตัวงามๆเลยครับ เดี๋ยวไปที่กลสาต่อครับพี่น้อง ผู้พี่น้องเอ้ย นี่ งูคือปลาเนาะเหยียบวงหนึ่งนี่วงหนึ่ง อุ้ยผู้ ฮะ
มีแต่แนวเดียว
นี่พี่น้อง นี่ เอ้ยตัวบักใหญ่ใส่กิโลกว่านี่ก็ปลาดุก ปลาดุกบ่ ปลาคอ ปลาคอตัวบ่ใหญ่
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยสบายใจสบายใจ
โอ้โอ้นี่
โอ้ยบ่ใหญ่
ตะนายพอแล้ว
บ่ใหญ่
เดี๋ยวบ่ปานไหนนะ
โอ้ยนั่น
โอ้ใส่กิโลเลยตะนายเนาะโลกว่าเนาะนี่เนาะ
บอกความได้จับ
โอ้
โอ้ยสบายใจแล้ว
นี่พี่น้องโลกว่าเลยตัวนี้ นี่ดึงหัวมากอกอยู่ ตัวบ่ถึงโลเนาะคือเนาะตัวนี้เนาะ
อาปาก
นี่ปลาดุก โอ้ปลาดุกก็งาม นี่ปลาคอ นั่น ตัวบ่ปานใด ตัวนี้2 ตัวโลกินแซ่บ นี่ อีหยังใส่
เท่าไหร่
ใหญ่บ่ พอแล้วอยู่เนาะโอ้ใส่โลอยู่นี่ อันนี้ตะกร้านั่นไปหาไอ้ผู้โอ้ผู้ โอ้โอ้ปกผู้แล้ว
ให้ทนายไปนะ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ให้ทนายไปนะ
สงสัยไปให้ตานายจับ ตะกร้า เอา นั่นแหละอยู่ไตนั่นแหละไตบัว นี่เบิ่งทางนี้ก่อน นี่ เอาตะกาไปไกลๆก่อนนี่เด้อตะกาอยู่พี่เด้อ นั่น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 
ไปอาลา
พูด นี่มาไม่จับคือเก่า
โอ้ยังแลนมา แลนมาไอ้จ๊ะ
พูดนี่นี่ จำมองได้ล่ะอยู่มองนี้ <laughs> จำไว้จำไว้ล่ะ วันนั้นมันตากแดดแห้งเด้ นี่ โอ้โหปลาคอหน่อย
ไม่ปลาดุก
นี่นะนี่นี่ปลาคอปลาคอเออแมน เออ นั่นพูด โอ้ โอ้
ไปหน้าอย่าไปหลังเด้อ
ไปเลยยาๆว่าจะนางก็เลยไปเงาก่อน
โอ้ เป็นน้ำมองนะท่านต้องไปหาตะนาย
ไปเงา ตาลาปะ
ตะลุนนี่ตาอ้วนนี่ โอ้ยบ่สมศักดิ์ศรีเลย
น่ะน่ะน่ะโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ มาผมอีกคือเก่าน่ะ
นั่นวะ
โอ้โอ้ไปหาตานายแล้วโอ้ เออโอ้
เดี๋ยว เอาก่อนเอาก่อน
เอาตัวนี้ใส่ไปล้างน้ำก่อน นี่ปั๊บนี่ ได้จับแล้ว โอ้ พี่น้องพอแล้วพอแล้ว ตะกาใกล้ๆ เออ นี่โอ้หัวบักใหญ่ปานนั้น โอ้บ่โตโต โอ้ นี่ โอ้นี่โอ้นี่ใส่โลเลยนี่ นี่พี่น้องใส่โลเลยนี่ใส่โลเลย ใส่โลเลยนี่ใส่โล โอ้ใส่โลเลยนี่ นี่ใส่โลใส่โลเลยนี่เออนี่ใส่โลเลย อยู่ใต้กอบัว
น่ะ
นั่นนี่นี่เล็ดออกมานี่นี่ปลาดุกนี่นี่เนี่ย
โอ้สองตัวหนู
สองตัวเด้อ พอแล้วเออนี่ ใส่โล ใส่โลใส่โล
ไล่ข้างบนมาเลยตะอ้วนไล่มาเลย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เออเดี๋ยวไล่ไปเลยข้างบน
ตอนนี้เขาก็จับสีเหลี่ยแล้วครับพี่น้องเหลือน้อยหนึงมองนี่ครับพี่น้อง นะครับ ซึ่งสระเบานี่ก็ถือว่าป้าก็ได้ป้าคอตัวใหญ่ครับพี่น้องนะครับ ได้ตัวใหญ่ครับได้ตัวใหญ่ นี่ตอนนี้ตาจ้อยก็ เก็บล้างเครื่องสูบน้ำไว้ทานแล้วครับ นะครับ เดี๋ยว พาไปเบิ่งป้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นปลาที่ได้ครับ มื้อนี้ปลาแดกเฮาก็บ่ค่อยได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าส่วนมากสิได้ปลาตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่จังซี่ครับ นี่ก็ปลาดุกครับ นี่ก็ปลาเข็งนะครับ ส่วนน่ะ นี่ครับ ทั้งปลาค่อครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ปลาค่อ นี่ปลาค่อครับ นี่ตัวนี้เป็นปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยได้บ่หลายพี่น้อง นี่ส่วนมากสิได้ปลาค่อใหญ่ครับ นี่พี่น้องนี่ เอ้ย นี่ครับ ตัวละโลกว่า 2 โลครับพี่น้อง นี่ปลาค่อใหญ่ถือว่าได้หลายครับ นี่ เดี๋ยวเราลุ้นกันว่าสิเป็นแบบใดครับ ปลาห่างแต่ตัวมันใหญ่เนาะ